ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านย่างคูบอนนะคะเดี๋ยวเราจะพาลูกค้ามาดูรีวิวการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของเรากันนะคะ นี่เลยนะคะ เข็มเกลียวเหล็กของเรานะคะ สามารถติดตั้งได้ทั้งโรงจอดรถ หรือว่าจะห้องครัวหลังบ้านนะคะ หรือจะเป็นโกดังสินค้าก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างที่บ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นการต่อเติมโรงจอดรถนะคะ จะใช้เข็มเกลียวเหล็กขนาด เจ็ดสิบหก มิล ความยาวอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ สองท่อน และข้อต่อเข็มเกลียวเหล็กนะคะ ขนาด เจ็ดสิบหก มิล ความยาว สอง เมตร หก ท่อนค่ะ เรานะคะยังมีช่างผู้ชำนาญการนะคะ คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจจะติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลนะคะทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ นี่เลย นี่นะคะก็คือเบื้องหลังการติดตั้งเข็มเกลียวเหล็กของไทยยูโรสตีลของเรานะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ